โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง MONMAD Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะก็ ผมก็จะมากับเซต Storm อีกเช่นเคย ก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ แต่ว่า Storm เนี้ยมันแบบมันจะต่างจาก Storm เก่าๆที่ผมเคยเล่นมา ที่ผมเคยแบบ Storm สามดาวทั้งเซตอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้แบบ สี่ดาวถึงห้าดาวแล้วนะครับ เพราะว่า ขายชุด เนคอน ใช่ผมขายชุดเนคอน สองส่วน Tarantula Helmet แล้วก็ รองเท้าแม็กซอนะฮะ เป็นเซตอันเก่า ขายไปแล้วนะ แล้วประเด็นก็คือมันแบบดูดิ ซื้อได้แบบ ที่จริงมันซื้อได้แค่สามอย่างนะ แล้วตอนแรกหัวผมใช้เป็น ไอ Shadow Goggle นะ แล้วผมก็ค่อยอัปเกรดเป็น Wither นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่น ฟอร์ สี่ กันนะครับ คือ ฟอร์ สี่ เนี่ย มัน เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเล่นยาก มันเล่นยากตรงที่แบบ ธนูเนี่ย บางคนแบบยิงไม่โดน เอ้า ออก นี่เราเลือก ฟอร์ สี่ ใช่ไหม ก็ดูก่อน คือ ฟอร์ สี่ นะครับ สำหรับ new player นะ ผมแนะนำนะ ให้เล่นเป็น สาย healer นะครับ ก็ ควร ควรจะเล่น คือแบบ เซตแบบอะไรก็ได้อะ แค่แบบมีไอ้หมวกแบบหมวกอันเนี้ย Menden Florida นั่นแหละ แบบอัพเป็น Necrotic ก็ได้อะไรก็ได้อะแบบ แค่ขอให้มีหมวกอันเนี้ย แล้วก็ใส่เซตแบบเซต เซตบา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  แล้วแต่อะ กดพร้อมก่อน ก็แนะนำให้เล่นเป็นไอ้ healer นะ เพราะว่า mini boss เนี่ย มันเป็น Shadow Assassin what เพื่ออะไร พี่ออกปาร์ตี้มาแล้ว มีแต่ปัญหาเนาะพวกนี้ Good team พิมพ์ผิดเหรอ โอ้เป็นภาษาไทย ไป ก็สำหรับบางคนนะที่เล่นไม่ผ่านนะ ก็สามารถใช้ยาได้นะ เป็นน้ำยา dungeon ที่มันขายกับไอตัวหน้า dungeon ครับอ่ะ อืม ก็สามารถซื้อได้นะ ก็ควรเตรียม decoy ไว้นะ อาวุธก็ อาวุธก็แนะนำเลยนะ ไอสมมติเล่น mage ใช่ไหม ไม่ควรเป็น Bonzo Staff ควรจะเป็น Frozen Sickle อ่ะ ไอเคียวน้ำแข็งอ่ะ เคียวน้ำแข็งขึ้นไปอ่ะ คือถ้าไม่ใช่เคียวน้ำแข็งนี่แบบให้ Bonzo Staff นี่ mage อยู่ยากนะ ก็เคลียร์นี้ปกตินะ ถ้าเป็น healer ใช่ปะ พอเจอกับพวกที่แบบ พวก mini boss อะจะสู้ง่าย พวกแบบ Shadow Assassin พวกมังกรนะพวกเนี้ย เพราะว่ามัน เพราะว่ามันสามารถแบบ spam left click ได้ คลิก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 อะอะไรกันอะไรกัน อย่านะ โอเค ควรไปทางไหนดีทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ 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 แล้วก็ตรงไปข้างหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ ถอยกลับ มาตรงนี้ เฮ้ย น้องน้องน้อง พี่ขอนะ น้อง น้อง โอ้โห What the fuck ทำเหี้ยอะไรเวนยืนนิ่งๆไม่เป็นหรือไง ออกมาทำเหี้ยอะไรเฮ้ย หรือมันจะมาทำพ่อมึงเหรอไม่ต้องทำนะ ผมไม่ทำไอ้พวกนี้ให้ดูแล้วกัน ก็ฟอร์ห้านะ เคียวน้ำแข็งก็เป็นของที่ดีนะ เพราะว่ามันสามารถตีผ่านแบบตีทะลุได้ คือถ้าเป็นแบบบอนโซสตาร์มันตีแบบกลุ่มเล็กๆอะ ไม่ดีนะบอนโซสตาร์พูดได้เลย อย่างน้อยต้องมีเคียวน้ำแข็งอะ secret ห้องนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะ ลองมองจากมุมสูงดู ตรงนี้มีหนึ่งอัน ปึ๊บปึ๊บ มันล็อกอยู่เหรอ มันต้องเปิดสวิตช์ตรงไหนอะ ไม่รู้อะ ตรงนี้มีทองอะ น่าจะมี secret นี่ไงว่าแหละ สังเกตนะฮะ เออ เมื่อกี้เห็นเหมือนกับเป็นทองทองแถวนี้ นี่ไง อุ้ย ปึ๊บ มันขุดได้ไหม ต้องลองขุดดูนะ โอเค ขุดได้ นี่มันต้องเปิดสวิตช์ตรงไหนอะ ผมไม่รู้อะ เออ ไม่เป็นไร ปึ๊บ อยู่ตรงนี้ ขุด ลองขุดดู โอเค สวย นี่ฮะ ก็ ก็อยู่ดีๆก็ ทำ secret ผ่านเฉยนะ ปึ๊บ คือถ้าเป็น healer เราจะตายยากมาก เพราะว่าสาย healer เนี่ย ในชั้นสี่เนี่ย มันจะยังไม่มีไอ Enderman มันจะชื่อว่า Fel F E L มันโกงมาก คือแบบต้องเข้าไปใกล้มัน มันถึงจะตี เราถึงจะตีมันได้อะ เออ ก็ถ้ายังไม่มีตัวนั้นน่ะ ก็ healer ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกง อือฮึ แบบกดชิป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 ได้เลยอ่ะ คือเล่นง่าย ก็หากอถึกๆอะไรเงี้ย ปาร์ตี้รีไปก่อน secret ได้อยู่ตรงนี้ โอเค ได้อะไรมา ไม่รู้อ่ะ ซูเปอร์โบม เก็บมา อืม อันนี้แล้วก็มีห้องนี้ โอ้โห โอเค เราแค่เคลียร์แบบเปิดห้องก็ได้ ขึ้นไม่ได้ คือทำ secret นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องรู้สุห้องก่อนนะ คือผมคิดว่าผมอะ ไม่ได้ดูพวกคลิปแบบที่มันเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ ผมก็เคยคิดจะดูไอ้คลิปที่มันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ อืม แบบแม่ง เหนื่อย คือแบบดูได้สิบนาทีแม่งโอ้ แม่งไม่เข้าสมองเลย ปลดล็อกห้องแฟรี่ โอ้ เชื่อปะ จากที่ผมสังเกตนะ ด่านเนี้ย ต้องระเบิดอันนี้ แล้วมันก็จะมีริเวอร์ เชื่อปะ อ๋อ นี่ไง ผมว่าแล้ว แล้วก็เปิดอันนี้ โห อุ้ย หน้าแหก ก็ถ้าเลือดไม่เต็มนะ ก็ ถ้าเป็น healer เนี่ย ไอห้อง mini boss อะ อยู่ตรงมุมเลย แล้วก็แบบชิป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 แล้วก็ตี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 อะ เฮ้ยน้องอย่าระเบิดนะ ถือว่าพี่ขอ พี่ยังไม่มีเลือดน้อง โอเค เลือดพอแล้ว ระเบิดเลย เฮ้ยน้องแล้วน้องไม่มาใกล้ๆพี่ละ ก็ถ้าเจอ Charge Assassin นะ ผมแนะนำว่าถ้าเป็น mage ให้กด สายฟ้า ใช่ มันทำ damage ได้ขี้โกงมากสายฟ้า แบบเล่นแบบ Hyperion Midas Staff ไม่ใช่ของไอ้คิงไมดัสนะ ไม่ใช่ของเรา ตายกันเยอะถึง ถึงทำ secret ไปก็ไม่น่าได้ ห้องนี้ secret อยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ secret ก็ลองเดินแบบ มันจะมีทางขึ้นทางลงนะ เนี่ย ทางขึ้นทางลง คือ secret แบบบางห้องเราก็ไม่รู้ไง บางห้องเราก็รู้ แล้วก็ทำเฉพาะห้องที่เรารู้ โอเค ได้บัตร บัตร บัตร บัตรดอ ไม่ใช่ Wither Door บัตร key เอาไว้เปิด Wither Door จากประสบการณ์ร้อยปีของผมแล้ว secret ห้องนี้ อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะมีที่มันให้ระเบิดกำแพงอยู่หนึ่งอัน นี่ ปึ๊บ คือผมใช้แค่ประสบการณ์ คือที่เหลือผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้ดูทุกห้องนะ บางห้องก็รู้ไม่ครบด้วย ตรงนี้มีแล้ว มีทางขึ้นไหม นี่ไง มีทางขึ้น อ๋อ ห้องนี้ผมจำได้แล้ว ห้องนี้นะครับ เห็นไหมว่าฐานเป็นเพชร เออ ฐานเป็นเพชรก็ เอาที่ขุดอะไรก็ได้ขุด อ่า เอ้า ทำไมมันไม่ ไม่ได้อะ ปกติมันได้ไม่ใช่เหรอ มันต้องเกี่ยวอะไรกับสักอย่างอะ แต่ผมไม่รู้อะ ไม่รู้วิธีทำ แล้วก็ ไอยาปลานี่ห้ามใช้นะ ผมพูดได้เลย ยาปลาเก็บไว้ขายดีกว่า ยาปลาเด้งเลือดอะ เคียวน้ำแข็ง มันมานาใช้น้อยด้วย จริงแบบดีมาก เคียวน้ำแข็งนี่สำหรับฟอร์สี่นะ ยังไงก็ต้องมี นี่ไง นี่ว่าแถวๆนี้ต้องมีปุ่ม ปุ่มไม้อยู่ไหนวะ
เหรอ
หรอ ก็ลอง อันนี้มันมีทางปาโกใช่ไหม ก็ลองปาโกไป อ๋อ ปาโกมาเก็บอันนี้ ไม่เกี่ยวกัน
คุณโมมาทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ผมอัดคลิปแบบสอนการลงดันเจี้ยนฟอร์ซี่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ ก็ขุดได้แบบนี้ ชิวๆ easy easy คือก็พยายามหาทางอ้อมนะ ถ้าขุด ขุดอะไร ถ้าคิดว่าแบบเห็นกล่องอะไรแล้วแบบ แล้วมันขุดได้ก็ขุด ก็ที่เหลือก็ไม่รู้แหละ ซีเขียด คือไม่ ไม่รู้แบบขี้เกียจหา ห้องนี้หาครบแล้ว หาครบแล้วแทบทุกห้อง แท็บรูม ไม่รู้มันชื่อห้องอะไร แต่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าแท็บรูม เมดแบบ เมดควรจะล่อมานะ ล่อให้มันอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ระเบิด ระเบิดทิ้ง ต้องออกนอกห้องนะ ถึงจะใช้แบบพวก skill ของได้ ไม่งั้นมัน ตาย เอ้า กระโดดมาแล้วโฉย ปิดปิงไม่ได้ ลืมลืมลืม ก็ ต่อมานะฮะ ก็คือ เดินมานี้ ต่อมานะ วิ่งนะ กระโดด กระโดด แล้วก็ตรงนี้นะ ห้ามชิดขอบนะ ห้ามเดินชิดขอบนะ ขอบเนี้ยกับขอบเนี้ย ห้ามเดินชิดนะ ถ้าเดินชิดอะไอเนี้ยมันก็จะยิง แต่ว่า ถ้าไม่ชิดอะมันจะ ถ้าไม่ชิดมันจะไม่ยิงนะ ก็ห้าม ห้ามโดนเลยนะ คือพวกเนี้ยมันกินเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เลือด คือมันแบบ มันยิงทีอะเลือดจะต้องเหลือครึ่งหนึ่งเว้ย ไม่ว่ามึงเลือดเหลือเท่าไหร่อะ มึงโดนยิงจะเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่ว่ามึงจะแบบใส่ชุดกอดออะไรเงี้ย มึงก็ตายหาได้ ปึ๊บโดดมา ปึ๊บ เปิดตรงนี้ แท็บรูมไม่ยากนะ มันมีอยู่ทั้งหมดสองห้องก็ มันมีห้องแบบห้องส้มอยู่สองห้องก็ถือว่าง่ายอยู่ ไม่ได้ยากเวอร์ คืออะไร fairy หมดเหรอ เออ ก็ใช้ fairy สิ ก็ผมไม่แนะนำนะว่า คือเราอะไม่ควรเว้ย เปิดห้องนี้ทิ้งไว้ ถ้าเราแบบ ไม่มี damage พอ อือฮึ สมมติเล่นเคียวน้ำแข็งใช่ปะ ก็เล่นแบบปึ๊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 บ เนี่ย ก็โจมตีโจมตีโจมตีแบบ ค่อยๆฆ่า ถ้าแบบเราปล่อยทีเดียวแบบเราโดน damage แล้วไม่สู้ไม่ได้ damage มันแรงเวอร์ ต่อไปนะห้องบอสนะ ไปที่มุมนี้นะ เห็นมุมมุมนี้ไหม จะเป็นโพรงตรงนี้ แล้วก็วาง decoy ประมาณนี้ วัด โอ้โห เผลอวางสองตัว ไม่เป็นไร ขึ้นไปข้างบนด้วยดีจริงๆ ดันได้ไหม ดันไม่ได้ ไม่เป็นไร ทำไมมันขึ้นไปข้างบนนะ คือมันมี decoy ตัวนึงอยู่ข้างบนเหรอ นะ ก็ การสู้นะ คือ ห้องเนี้ย ห้องบอสเนี่ย mage เป็นสายที่จำเป็นมาก มากจริง มากจริงๆ คือ mage จะเป็น damage หลักเลยเว้ย ทำไมม็อบไปด้านโน้นวะ คือค้างคาวถ้าไม่ตีได้ก็ไม่ตีนะ เพราะว่าค้างคาวผมว่าบางทีมันไม่จำเป็น มี Revive Stone อยู่เผื่อเพื่อนตาย อุ้ย ต้องทำ damage นะ คือ mage เนี่ย ข้อดีมันเนี่ยก็คือมันตีแบบเป็นหมู่ ข้อเสียก็คือต้องใช้ mana อือฮึ ก็เอื้อมไปเห็นไหม คือแบบ มอนอ่ะมันจะเข้าไปใน ในเนี้ย เราก็ฆ่ามันได้เลย โอ้ ต่างเพียบเลย การยิงทอนนะ อันนี้ก็คือแบบ โอ้ ก็ฆ่า Spirit Bear ก่อนนะ การยิงอ่ะ phase แรกอ่ะ phase แรก phase สองอ่ะ มันจะยังง่ายครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มันแบบบินไม่เร็วนะ แต่ phase ประมาณ phase หลังๆอ่ะ phase สาม phase สี่อ่ะ เราจะเริ่มยิงกันไม่โดนเลย ผมจะมาสอน trick trick นะครับ ก็คือ แล้วก็เนี่ย ยืนกด shift นะ กด shift อย่างนี้ ยืนให้แบบตัวเราอ่ะ มันเกิน เกินบล็อกสีดำมานะ แล้วก็รอทรอน เอ้ย ยิงไม่ถึง ชุบชีวิตเพื่อนมา แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะ คือยิงไม่โดนไม่ได้แปลว่าจะแพ้นะ เว้ย ก็รอ Spirit Bear เกิดนะ คือพยายามไม่ค้างข่าวนะ ช่วงต้นน่ะ ท่านผู้ชมเห็นปะ คือว่าช่วงต้นอ่ะ ค้างคาวมันจะไม่เกิดเพิ่มเว้ย ค้างคาวมันจะเกิด เกิดเพิ่มขึ้นแบบตอนมันผ่านเวลาไปนานๆแล้วนะ เดี๋ยวเราฆ่า Spirit Bear นี้ก่อน ปึ๊บ เก็บ ปึ๊บปึ๊บ ก็เดินแบบอยู่ข้างบนเนี้ย หาทอนนะ เอ้ย แล้วก็ยิงแม่นๆแบบนี้ไปเลย เฟสแรกฆ่าง่าย โอเค เพื่อนเกิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค้างคาวจากไหนวะ ฆ่านะ ให้ Spirit Bear มันเกิดนะโอ้โหเยอะมากดู name tag ดิโอเคฮะ ก็ Spirit Bear เกิดแล้วนะ คือถ้ามี healer จะดีมากๆ คือเราจะลดเปอร์เซ็นต์การตายของเราได้ง่าย แบบเราจะแทบไม่แบบแทบเลือดไม่ลดเลย ถ้ามี healer เนี่ย ก็ยิง ยิง Spirit Bear ปึ้ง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  ปึ้ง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  เขียนแล้วก็ลงไป เก็บ ธนูแล้วก็ขึ้นมา ทรอนนี่ฮะ คือมันจะบินมาใช่ไหม ง้างธนูรอเลย แล้วก็ คือแบบ มันอาจจะ phase แรกกับ phase สองใช่ไหม ก็จะบินวนแบบวนไปเลาะ ไปด้านเดียว อืม แบบ ไม่บินไปบินมานะ แต่ว่ามันจะเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ เนี่ยดูดิ ก็เราสามารถแบบ ยื่นหน้าแล้วก็ดักรอได้เลยนะ ส่วน ผมว่าที่ยากสุดน่าจะเป็นเฟสสี่ คือเรายิงมันไม่โดน โอเคฮะ Spirit Bear มาแล้ว มึงตายบ่อยยังวะเพื่อน กูชุบจนไม่มีอะไรจะชุบมึงแล้วเนี่ย โอเคฮะ นี่ผมก็ลง Optifine นะฮะ มันเป็น Optifine แบบมันให้มาเลยอะ ไม่รู้อะ อุ้ย ไก่เป็นไก่ระเบิดนะ ต้องระวังด้วย อืม รอเลย รอเลือดฮิวสักแป๊บนึงก่อน อุ้ย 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 ค้างคาวน่าจะเลิกเกิดแล้ว ยังเกิด ตอนเฟสหลังๆนะ ค้างคาวมันจะมาตลอดนะ Spirit Bear เอาอยู่นี่ ฮะ ก็ฆ่า Spirit Bear เลย แต่เราก็สามารถใช้บั๊กของโบนแมลงได้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่ไหนอ๋อ ทรอนอยู่นี่ โอเคฮะ ดอกที่สาม ต่อไปฮะ ดอกที่สี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้สังเกตทรอนนะ มันบินเร็วมาก แต่คือมันจะบินไปกลับไปกลับนะครับ มันจะไม่ได้บินแบบ เป็นด้านใดด้านหนึ่งนะ ดูดิ อันนี้มัน มันจะบินมาอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะนี่ไง แล้วก็จะจะแบบนี้นะ ก็คือยากมาก แล้วก็คือบางทีเนี่ย ดูดิ สัตว์ สัตว์บกนะฮะ ก็คือตอนนี้สัตว์บก เลิกจะเริ่ม เริ่มเกิดแล้วนะ แล้วต่อมานะฮะ เฟสแบบนี้นะฮะ ก็คือ ค้างคาวมันจะบินลงมาเล่นข้างล่างนะ โอเค โอเค สัตว์ สัตว์มา สัตว์มาอยู่ โอเค กระต่ายเริ่มมาแล้ว คือมันจะมีบาง บาง บางเฟสอะ โอเคฮะ ค่ารอ Spirit Bear นะ คือถ้ามี decoy อ่ะ คือถ้าระวังตัวหน่อยๆนะ ยังไง ฟอร์นี้ก็ไม่ได้ถือว่ายากนะ แค่เคี้ยวน้ำแข็งก็กับ แค่ Zombie Soldier เสื้อ Zombie Soldier ผมก็ว่าก็ผ่านได้แหละ จริงๆ อันนี้คือรอบสี่ก็จะยิงยากมาก Spirit Bear นู่น ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้ Spirit Bear มันถ้ามันไม่ใกล้ๆผมก็ยิงไม่โดน บางทีเนี่ยใช้ Frozen Cycle อ่ะ เออก็ เอาเพื่อนเกิดได้ไงอ่ะ มึงตายอีกแล้ว โอเคฮะ Spirit Bow drop แล้ว แล้วก็เห็นใช่ไหม ก็แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก่อนอย่างแรก หามุมนะ เดี๋ยวมันจะต้องบินกลับมานะ ยิงไปเลย นี่ เห็นไหม คือมันจะยิงบินกลับไปกลับมาเว้ย คือ สมมติไอตัวเฮี้ยนั่นอะไอทอนอะมัน วิ่งผ่านเราไปในเฟสที่สี่ใช่ปะ เราอะก็ดักดักรอมันบินกลับมาเว้ย
ใช่ครับ
คือ สำหรับบางคนที่ไม่รู้นะ คือมันเป็น อะไรที่ยิงง่ายมาก แต่ว่าบางคนยิงไม่โดน ยิงง่ายมากจริง ถือว่า easy เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ ชอบทริคการยิงธนู ทรอนแบบ ง่ายๆ สเต็ปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เข้าใจไหม ปึ๊บขาย เอาไปย่อยก็ได้นะ แต่ผมจะขาย รู้สึกแบบชอบขายมากกว่า ย่อยมันย่อยขี้เกียจย่อย ขายก็ได้ตังค์ ย่อยก็ได้ asset นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็แค่นี้ บ๊ายบาย